ฮัลโหล สวัสดีค่ะทั้งสองช่องเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เดี๋ยวขอ ฮัลโหลนะคะนะคะนะคะ มาแล้วมาแล้วครูมาแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะกับ Minim Studio แล้วก็คุณครูลูกหวายนะคะ ในวันนี้นี่คือ challenge ของหวายเองนะคะ นี่คือ challenge ของเราเองนะจ๊ะ ที่จะพาพวกเราทุกคนนะคะ breakthrough จริงๆหวายนะคะ ตั้ง challenge นี้ขึ้นมาด้วยตัวเอง เพราะว่า หวายเองเนี่ยอยากจะ breakthrough อะไรบางอย่างของตัวเอง ก็เลยรู้สึกว่าจะทำไลฟ์ต่อเนื่องติดต่อกัน 30 วันค่ะ วันนี้เข้าสู่วันที่ 2 แล้ว ตื่นเต้นมากๆจากหัวใจจริงๆนะคะ แล้วก็เลยรู้สึกว่าเป็นอะไรที่เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขกันนะคะ แล้วก็ดูพลังที่มัน leverage นะคะ เพราะว่า คนโดยส่วนใหญ่ไม่เข้าใจจริงๆว่าพลังของการลงมือทำเนี่ยมันสำคัญมากๆ เพราะฉะนั้นครูนะคะ ก็เลยจะมาทำให้กับพวกเราดูค่ะว่า เราก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่ทำแบบนี้ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องการ break through ที่ต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ คุณก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ เพราะนั้นในวันนี้นะคะ โอ้ยตื่นเต้นนะคะ วันนี้ว่าจะอยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงละกัน เพราะว่าเดี๋ยว1 ทุ่มนะคะว่ามีสอนแล้วก็2 ทุ่ม วันนี้มี Five Day Challenge เป็นวันแรกด้วย ใครเข้ามาแล้วก็ส่งเสียงทักทายกันนะจ๊ะที่รักจ๋านะคะ วันนี้เป็นเข้าสู่วันที่ 2 ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะกับมินิม <laughs> นะคะ 30 day Minim Live Challenge นะคะ นี่คือโปรเจกต์ของหวายเองส่วนตัว ก็เลยชวนใครบางคนที่เพิ่งเข้ามานะคะ ยังไม่รู้ว่าหวายทำอะไร ช่วงเวลานี้เรากำลังจะ breakthrough อะไรบางอย่างของตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งค่ะ จึงทำให้กับนักเรียนทุกคนดูค่ะว่าครูเองก็ยังคงต้องทำแบบนี้นะคะ ในการ breakthrough ในการ leverage พลังงานจริงๆนะที่รัก นี่คือสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกค่ะว่า ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องการเป็นคนใหม่ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้ว breakthrough ค่ะขึ้นมา เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่หวายกำลังจะเล่าทุกคนฟังนะคะ เกิดจากการที่หวายเนี่ยโชคดีมากๆค่ะ ได้ไปเข้าคลาสของโทนี่โรบินที่รัก นี่มันตื่นเต้นมากๆ วันนี้เพิ่งจบไปตอนประมาณเที่ยงวันนะหวายเรียนตั้งแต่5 ทุ่มที่รัก5 ทุ่มยันเที่ยงวัน ใช่ค่ะ คุณฟังไม่ผิด5 ทุ่มยันเที่ยงวัน แล้วเขาโทนี่โรบินคือใครเป็นโค้ชระดับโลกที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนเป็นล้านล้านคนหลายๆประเทศนะคะ เกิดการตื่นรู้จากเขา แล้วหวายเป็นคนหนึ่งค่ะที่ ทำมาโดยต่อเนื่อง แล้วพอแบบมาเรียนชุดข้อมูลนี้เลยแบบอ๋อเข้าใจแล้วว่าทำไมฉันถึง breakthrough ตัวเองขึ้นมา เพราะว่าทำกระบวนการทั้งหมดค่ะแบบที่โทนี่ทำเพราะฉะนั้นสิ่งที่หวายกำลังจะบอกก็คือว่าถ้าคุณเป็นคนหนึ่งได้เจอกับหวายนะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งได้เจอกับหวายแสดงว่า เป็นหนึ่งอย่างค่ะที่หวายทำลงมือทำละกัน ทุกๆอย่างที่เราอยู่ด้วยกันเกิดจากการลงมือทำเมื่อหวายลงมือทำได้ แปลว่าอะไรนี่คือสิ่งที่ถูกต้องที่ทำให้เราสามารถเกิดการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ดังนั้นจึงเอามาถ่ายทอดให้กับพวกเราทุกคนค่ะ ดีไหม นะคะ และทำยังไงครู คือการลงมือทำ แต่ที่รัก คุณเคยไหมว่าลงมือทำมาเยอะมากๆ มีกลยุทธ์เรียนรู้เยอะมากๆ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เรียนเยอะมากๆ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีชุดข้อมูล อ่านหนังสือ ทำกระบวนการทูอะไรทุกอย่างทั้งหมด แล้วยังไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงนะที่รัก คุณต้องตระหนักรู้ในเรื่องนี้นะว่าเกิดอะไรผิดพลาดในชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าอะไร แปลว่าสิ่งนี้ที่รักมันมีตัวบั๊กหรือตัว error อะไรบางอย่างอยู่ ที่ทำให้คุณไม่สามารถเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ถูกไหม ถ้าคุณเปลี่ยนคุณเปลี่ยนไปนานแล้ว get ไม่ get ดังนั้นมันต้องมีอะไรบางอย่างค่ะ ที่มันเป็นบั๊กและฉุดรั้งคุณอยู่ทำให้คุณไม่สามารถ break through ในการพุ่งทะยาน ในการเปลี่ยนแปลงเป็นตัวคนใหม่สักทีทั้งที่เรียนก็เยอะมาก ทั้งที่ลงมือทำก็เยอะมาก แต่มันยังท้อ แต่มันยังรู้สึกว่าทำไปทำมาเหนื่อยหมดพลัง นี่คือสิ่งหนึ่งค่ะ ที่เจ็บปวดมากๆ ที่คนโดยส่วนใหญ่ไม่รู้นะ แล้วจึงฉุดรั้งลงมาทั้งหมด ตัวไหวเองค่ะ เป็นคนหนึ่งที่ เข้าใจพวกเราทุกคนมากๆ เพราะเคยเป็นแบบนี้ เนี่ย ก็เลยลองมาทำ challenge เนี่ยไลฟ์อีกรอบนึง เพราะว่าคุณเคยไหม ตั้งใจอะไรบางอย่างไว้ เช่นออกกำลัง ออกไปได้กี่วันคะที่รัก ปีใหม่ตั้งใจว่า ปีนี้ฉันจะออกกำลังแน่ๆ เอาจริงๆ คุณทำได้กี่วัน ถูกไหม แต่พอคุณทำไปได้ ไม่ถึงสิ้นเดือนมกราคม คุณก็เลิกทำแล้วคุณก็หยุดแล้วคุณก็ไม่ทำมันแล้ว นี่ค่ะ เหมือนจะ breakthrough แต่จริงๆไม่ได้ breakthrough จริง นี่คือสิ่งหนึ่งที่คนทำเยอะมากแล้วไม่รู้ว่าอะไรมันฉุดรั้งและมันติดอยู่ การตั้งเป้าก็เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งเป็นอย่างนี้แล้วตั้งเป้าหมายมาหลายปีแล้ว แต่ก็ทำไม่ได้ แปลว่าคุณยังคงมีบั๊กอยู่ มีอะไรที่ขัดขวางที่ฉุดรั้งทำให้คุณไม่สามารถ breakthrough เปลี่ยนแปลงตัวเองได้ ดังนั้นเมื่อดูมาถึงไลฟ์ตรงนี้นะคะ มีเขาเรียกว่าอะไรอะคำถามให้คิดละกัน ว่าอะไรมันฉุดรั้งเราไว้ ทำให้เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่ได้สักที นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือเรื่องอะไรคุณต้องไปหาในเรื่องนี้จริงๆนะไหวตื่นเต้นที่อยากจะมาแบ่งปันในเรื่องนี้ เพราะว่าอะไรที่รักคุณต้องเข้าใจก่อนคำว่า breakthrough คืออะไร มีใครรู้ไหม breakthrough คืออะไร ไหนใครเข้ามาแล้วขอหัวใจรัวๆหน่อยนะจ๊ะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะไลฟ์ประมาณนี้ พูดยับเลยสักครึ่งชั่วโมงแล้วกันนะคะ เพราะนั้น breakthrough คืออะไรคะ breakthrough มีใครรู้ไหมอ่ะพิมพ์มาสินะคะยินดีต้อนรับทั้งในแอปสีฟ้าแล้วก็แอปสีดำนะคะดีใจมากๆโอ้ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับของขวัญนะคะแล้วก็การถูกใจ Live ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะขอบคุณจริงๆมันไม่มีอะไรบังเอิญนะที่รักเราจึงมาเจอกันนะคะแล้ววันนี้มีอะไรมาบอกเยอะแยะมากมายเลยจะรีบพูดอันจะพูดก่อนละกันนะว่า breakthrough คือการที่คุณสามารถก้าวข้ามและทำอะไรบางอย่างหรือคุณสามารถมองเห็นอะไรบางอย่างหรือลงมือทำอะไรบางอย่างจากขีดจำกัดเดิมที่คุณไม่เคยทำมันมาได้แต่ณเวลานี้คุณทำมันได้แล้ว เก็ตไหมแปลว่าเช่นอะไรคุณสามารถ breakthrough คือ ลงมือทำอะไรบางอย่างที่คุณน่ะไม่เคยทำมันได้แล้วคุณทำมันได้หรือคุณน่ะตื่นรู้คุณคิดอะไรบางอย่าง แล้วคุณถ้าเป็นสมัยก่อนคุณก็จะคิดแบบนี้แต่ณเวลานี้เพราะคุณ breakthrough คือคุณคิดใหม่คุณมี mindset ใหม่เก็ตไหมเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งหนึ่งค่ะที่ทำให้คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองคุณต้อง breakthrough ในเรื่องนี้ก่อน การที่ทำให้คุณเกิดลงมือทำได้คุณต้อง breakthrough นี่ค่ะ mindset ของคุณก่อนภายในของคุณต้อง breakthrough ก่อน ดังนั้นนะคะการ breakthrough จึงเป็นอะไรที่สำคัญมากๆถ้าคุณน่ะไม่ได้ breakthrough จริงคุณไปลงมือทำเดี๋ยวสักพักหนึ่งคุณจะไหลกลับไปเป็นตัวตนเก่าค่ะคุณจะกลับไปทุกข์แบบเดิมๆ คุณจะกลับไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันทุกข์แบบเดิมคุณจะกลับไปทำงานที่คุณไม่ได้ชอบแต่คุณต้องยอมทำแบบเดิมๆที่มันยังคงทุกข์และคุณก็รู้ว่าทุกข์แต่มันไม่ไหวเพราะคุณไม่สามารถมีพลังในการก้าวข้ามหรือ breakthrough ปัญหานั้นได้ ทันไหม ทันไหมที่รัก ดังนั้นการที่คุณไม่สามารถ breakthrough เดี๋ยววันนี้มันจะมาขยายเรื่องนี้ แปลว่าคุณยังคงอยู่ใน comfort zone ค่ะพื้นที่ที่มันปลอดภัยพื้นที่ที่มันเคยชินพื้นที่ที่มันสบายของคุณที่คุณอยู่แล้วคุณไม่ต้องใช้พลังงานอะไรมากเพราะมันปลอดภัยเพราะมันเกิดจากสมองค่ะมันบอกคุณว่าอย่าทำแบบนั้นเลย มันเดี๋ยวมันแย่เดี๋ยวมันทุกข์เดี๋ยวมันเหนื่อย มันเลยทำให้คุณกลับไปอยู่ในจุดเดิม comfort zone นี้แหละค่ะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณกลับไปอยู่แบบเดิมแล้วทำให้คุณไม่กล้าที่จะลงมือทำแม้ว่าคุณจะมามี strategy แม้ว่าคุณจะมีกลยุทธ์แม้ว่าคุณจะมีเครื่องมือเยอะแยะแค่ไหน แต่ถ้าคุณไม่เปลี่ยนจากภายใน ยังไงค่ะ คุณทำไปสักแป๊บ คุณเรียนไปสักพักหนึ่ง คุณก็ยังไม่ลงมือทำ นี่คือสิ่งหนึ่งที่เจ็บปวดมากๆ เพราะว่าหวายเป็นคนหนึ่งที่ชอบเรียนสุดๆ แต่วันที่ยังไม่ได้ตื่นรู้ยังไม่ได้ breakthrough ในเรื่องนี้ เรียนมาเยอะมากๆ แต่ทำไมฉันยังคงไม่ลงมือทำ แต่ทำไมฉันยังคงไม่ประสบความสำเร็จสักที ยังคงอยู่กอดไอ้พื้นที่ที่ปลอดภัยนี้อยู่ เก็ตไหม แล้วพอคุณจะลงมือทำอะไรบางอย่างที่คุณไปเรียนรู้กลยุทธ์มา คุณจะทำได้แค่งึกงักงึกงักสักพักหนึ่งค่ะ แล้วคุณก็จะหยุด แล้วคุณก็จะเลิกทำที่รัก นี่คือความเจ็บปวดมากๆ แล้วไหวเห็นนะมนุษย์หลายๆคนหรือเพื่อนในวงการธุรกิจของมันหลายๆคนที่เขาติดบั๊กอันนี้อยู่ ที่ไม่กล้าค่ะ ที่จะดึงตัวเองขึ้นมาพุ่งทะยานและ breakthrough ตัวเองขึ้นมาทำอะไรใหม่ๆ เพราะว่าภายในมันอ่อนแอเกินไปนี่พูดความจริง เพราะภายในมันสั่นสะเทือน เพราะภายในมัน ไม่มีพลังอะ แล้วถ้าคุณไม่มีพลัง คุณจะพุ่งทะยานตัวเองออกมา breakthrough ได้ไหม เพื่อที่จะลงมือทำอะไรใหม่ๆ No ไม่มีทางที่รัก เพราะว่าปัญหาข้างนอกมันจะ พัดคุณไงกลับไปอยู่ใน comfort zone แบบเดิม และพอคุณเจอปัญหาอะไรนิดนิดนิดนึง เสียงในหัวหรือสมองของคุณมันจะบอกคุณค่ะว่า อุ้ยมันยากเกินไป get ไหมอุ้ยมันเหนื่อยเกินไป อุ้ยฉันมันแก่เกินไป อุ้ยฉันมันเด็กเกินไป อุ้ยไอทีฉันคงทำไม่ได้หรอก get ไหม นี่แหละค่ะ ความเจ็บปวดของสมองนี้ที่คุณไม่รู้ ว่ามันทำงานอัตโนมัติเพื่อให้คุณอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย สำคัญมากๆนะคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งยังคงฟังมาถึงตรงนี้นะคะ ไม่มีอะไรบังเอิญที่ละ มันคือสารหนึ่งค่ะ ที่จักรวาลหรือเขากระซิบบอก higher self บอกตัวตนภายในของคุณ ว่าคุณจงดู Live นี้จริงๆ เพื่อทำให้คุณเกิดการเปลี่ยนแปลงจากภายใน ไม่ใช่จากข้างนอกที่รัก ไม่ใช่จากข้างนอก มันต้องอยู่จากภายในนี้ จิตวิญญาณนี้ ถ้าคุณต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่และก้าวออกจากความทุกข์ ออกจาก pattern เดิมๆที่มันทุกข์ ไม่งั้นคุณจะหมดพลังไม่มีพลังจริงๆ เหมือนกันนะ ถ้าคุณเคยนะ สมัยก่อนไว้เคยตั้งอะไรแบบนี้เหมือนกัน Live 30 วัน ทำวิดีโอ 30 วัน ช่วงแรกๆ มันทำที่รัก มันจะทำไปได้สักพักหนึ่ง แต่เมื่อไหร่ถ้าคุณไม่ได้เปลี่ยนจากภายใน เมื่อไหร่ที่คุณเอาข้างนอกค่ะมาได้ภายในของคุณ คุณจะทำไปได้สัก2วัน 3 วัน 5 วัน 10 วัน แล้วพอช่วงวันหลังๆ คุณจะเริ่มแบบอ๋อ ไม่ไหวแล้ว แล้ว สักพักหนึ่งคุณจะเข็ดขยาดค่ะกับการทำนั้น เพราะคุณไม่ได้ตื่นรู้ไม่ได้ breakthrough ภายใน คุณทำจากเสียงข้างนอกค่ะมากระตุ้นคุณให้ทำ เพราะฉะนั้นมันจึงทำให้คุณหมดพลัง และทำให้คุณกลัวค่ะ กับ challenge กับการลงมือทำใดๆ เพราะคุณถูกบังคับ บีบบังคับจากข้างนอก ทันไหมจ๊ะ ทันไหมจ๊ะ ไลฟ์เหมือนไม่ลบนะคะ เพราะฉะนั้นใครดูอยู่ขอให้ตื่นรู้จริงๆ ดีใจมากๆ ไม่ว่าคุณจะเข้ามากี่คนนะ สิ่งที่หวายให้พวกเราทำจึงไม่ใช่การตื่นรู้หรือการลงมือทำจากข้างนอก มันคือการเปลี่ยนแปลงจากภายในที่รัก และเมื่อภายในคุณเปลี่ยน คุณจะลงมือทำไม่หยุด พลังของคุณจะถูก drive ออกมาจากภายใน ไม่ว่าคุณจะไลฟ์เอาจริงๆนะ เนี่ยไว้ตั้งดูตัวเอง 30 วัน แล้วพอหมด 30 วัน ถ้าคุณรักคุณหลงไหลกับสิ่งที่ทำพลังงานคุณยกระดับ หลังจากนั้นค่ะ คุณจะไม่ต้องตั้งเลย 30 วัน มันจะทำเองอัตโนมัติ ถ้าทุกคนเห็นในโพสต์แต่ละโพสต์ที่หวายลงในโซเชียลมีเดีย ลงมันทุกๆวันไม่หยุดเลยค่ะ มาเป็นปีเนาะ เพราะฉะนั้นนี้มันคือการตื่นรู้จากภายใน ว่า ฉันไม่เอาแล้วกับความเจ็บปวดแบบเดิม ฉันไม่เอาแล้วกับความทุกข์แบบเดิม ฉันไม่เอาแล้วกับผู้ชายห่วยๆแบบนี้ที่ไม่ได้เห็นคุณค่าฉันแบบเดิม ฉันไม่เอาแล้วกับงานที่ฉันต้องเสียเวลาในการลงมือทำทั้งที่ฉันไม่ได้อยากทำแต่ก็ต้องทำกูไม่เอาแล้ว เพราะมันเจ็บ เพราะฉันรู้เมื่อฉันทำแบบเดิม ฉันจะได้ผลลัพธ์แบบเดิม ถ้าฉันอยากได้ผลลัพธ์ใหม่ ฉันต้องลงมือทำอะไรใหม่ และเมื่อฉันทำอะไรใหม่ เดี๋ยวผลลัพธ์ใหม่จึงเกิดขึ้น นี่ค่ะ คุณตื่นรู้จากตรงนี้ และทุกๆครั้งมันก็จะไหลตัวคุณกลับไปอยู่ใน comfort zone แล้วคุณก็จะเจอปัญหา แต่คุณเห็นปัญหานั้นเป็นพลังที่รัก คุณเห็นปัญหานั้น ไม่ใช่คุณถูกกระทำ ปัญหาที่เข้ามาในชีวิตเกิดจากเป็นพลังหรือเป็นของขวัญจากพระเจ้าหรือเป็นของขวัญจากจักรวาลที่เขาส่งมาให้กับฉัน ให้ฉันเรียนรู้ ให้ฉันเติบโต และทำให้ฉันเข้มแข็งขึ้น นี่ค่ะ เมื่อคุณแก้ปัญหานั้นได้ พลังของคุณจะพุ่งทะยาน breakthrough ออกจาก comfort zone ทุกๆครั้งที่คุณแก้ปัญหา ทุกๆครั้งที่คุณผ่านบททดสอบที่มันทุกข์ใจ คุณจะเปลี่ยนแปลงและพุ่งทะยานตัวเองออกมาค่ะ ดังนั้นทุกๆปัญหาจึงทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น ทุกๆปัญหาจึงทำให้คุณเติบโตขึ้นนะคะ นี่ค่ะ คุณกำลัง breakthrough คุณกำลังเพิ่มพลัง คุณกำลังเข้มแข็งขึ้น ตัวคุณจะค่อยๆใหญ่ขึ้น ปัญหาเล็กๆ คือแปลว่าตัวคุณยังคงเล็กอยู่ที่รัก ดังนั้นถ้าคุณเข้มแข็งคุณเติบโตจิตวิญญาณคุณเข้มแข็งขึ้น ปัญหามันจะใหญ่ขึ้นตัวคุณก็จะเข้มแข็งขึ้น ปัญหามันก็จะใหญ่ขึ้นตามตัวคุณ คุณแก้ได้คุณก็เข้มแข็งมากขึ้น เก็ตไหมจ๊ะ นี่คือสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกพวกเราทุกคนจากหัวใจนะคะ ดังนั้นสิ่งที่หวายกำลังจะบอกนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ในแอปสีดำขอบคุณมากๆ โอ้ ขอบคุณมากๆที่คุณชดาขอบคุณมากๆนะคะ คุณเหมียวขอบคุณคุณแอปเปิลนะคะ โอ้ ขอบคุณคุณโฟรสด้วยนะคะ คุณลมชลีด้วยในแอปฟ้า อภิเลอสวัสดีนะคะ คุณสุตังรัตน์ด้วยคุณอภิชาติน้องโบคุณวรภานะคะ เมื่อคุณฟังมาถึงตรงนี้แล้ว มีพลังขึ้นไหมคะ เมื่อคุณฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกอย่างไรบ้าง ว่ามันถึงเวลาหรือยัง ไม่ใช่ตอนนี้ก็ไม่รู้จะตอนไหนแล้วที่รัก เพราะถ้าคุณเปลี่ยนแปลงได้ คุณเปลี่ยนไปนานแล้วที่รัก ถ้าคุณทำได้ คุณทำมันนานไปแล้ว แล้วคุณ breakthrough คุณเปลี่ยนตัวเองไปแล้ว แต่นี่ ถ้าณปัจจุบันนี้คุณยังเป็นแบบเดิม ถ้าณปัจจุบันนี้คุณยังทุกข์แบบเดิมๆ ยังอยู่ในความสัมพันธ์แบบเดิมๆ นะคะ ยังคงทำงานที่ยังไม่รักแบบเดิม ฝืนตัวเองทำอะไรต้องทำ ไม่ได้ทำจริงๆจากภายในจาก being แปลว่าคุณต้องตื่นรู้จริงๆฟัง Live นี้ นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่หวายกำลังจะบอกก็คือว่า ถ้าคุณตื่นเต้นและฟังมาถึงตรงนี้ แล้วหวายเพิ่งจบคลาสกับโทนี่ โรบินที่เป็นโค้ชระดับโลก ที่ทรงพลังที่สุดในโลกที่รักเขาช่วยคนเป็นล้านคนค่ะ ให้ breakthrough ให้ awaken ให้ตื่นรู้ นี่พลังหวายยังอยู่มากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณรู้ถึงตรงนี้แล้ว กลยุทธ์เป็นเพียงแค่หนึ่งอัน แต่ถ้าคุณไม่รู้อีกสองอย่างค่ะ story และ stage ยังไงคุณก็ยังไม่ breakthrough ที่รัก มันจะต้องมี story และ stage ด้วยในการดึงพลังตัวเองขึ้นมา breakthrough และ massive action ลงมือทำจนกลายเป็นตัวตนคนใหม่ เพราะฉะนั้นกระบวนการทั้งหมดหรือชุดข้อมูลทั้งหมดที่หวายมาแบ่งปันพวกเราทุกคนนะคะ เกิดจากที่หวายลงมือทำแบบ massive action ไม่หยุดในทุกๆวัน เรียนรู้ไม่หยุดในทุกๆวัน ลงมือทำไม่หยุดในทุกๆวัน เพราะ trust the process เพราะเชื่อใจในกระบวนการ กระบวนการนี้คือ mentor หรือโค้ชระดับโลกที่เขาทำค่ะ แล้วเขาเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆ แล้วเมื่อเขาเปลี่ยนแปลงเขาช่วยผู้คนเป็นล้านๆคน เทคนิคเหล่านี้ทั้งหมดไม่ว่าจะดร.โจ ดิเพนซ่าไม่ว่าจะโทนี่ โรบินที่แบบเพิ่งเรียนจบ เอามาฝากพวกเราทุกคนนะคะ ถ้าทุกคนตามไหว เป็นอะไรที่จะมาแบ่งปันให้ พวกเราที่เป็นคนไทยที่ไหวต้องการจริงๆ คืออยากช่วยผู้คนให้ตื่นรู้ transform ตัวเองและก้าวข้ามขีดจำกัดที่มันดึงรั้งความกลัว limiting belief ทั้งหลายค่ะ เอาพลังงานนี้ออกมาที่รัก ดังนั้นสิ่งที่ไหวกำลังจะบอกนี่คือการที่ไหวตื่นรู้จริงๆจากภายในและลงมือทำมันได้แล้วนะคะ วันนี้ วันที่ 20 ถึงวันที่ 24 มกราคมไว้กำลังจะจัด challenge ที่ชื่อว่า Five Day Breakthrough Now Challenge ที่จะพาพวกเราจับมือค่ะ และ Breakthrough ดึงพลังตัวเองขึ้นมา ก้าวข้ามพลังงาน ก้าวข้ามไอ้ดึงอีกศักยภาพที่ตัวเองทุกคนมีอยู่เอามันขึ้นมาค่ะ หน้าที่รักภายใน 5 วัน โดยที่คุณไม่ต้องไปลองผิดและลองถูกด้วยตัวเองเลยไหวสรุปมาให้นะคะไหวทดลองทำเองลงมือทำเอง 10 กว่าปีที่รัก ที่เปลี่ยนแปลงนะเวลานี้เปลี่ยนแปลงผู้คนนะ ตอนนี้เป็นหมื่นคนแล้วให้เขาตื่นรู้และดึงพลังงานนี้ขึ้นมา ทุกๆวันมีความสุข ทุกๆวันมีความหลงไหล ทุกๆวันมีความตื่นเต้น และใช้ชีวิตไม่ได้ถูกชีวิตใช้ค่ะ นี่คือสิ่งที่ไหวทำได้ และตื่นรู้และได้ช่วยผู้คนเยอะแยะมากมายนะคะ ดังนั้นนะ ถ้าใครสนใจนะคะ คุณจะสามารถ break through นะคะ ตั้งแต่กลยุทธ์ break through story ที่มันฉุดรั้งศักยภาพคุณ break through state ค่ะว่า state อะไร อารมณ์อะไรคะ ที่ทำให้คุณเกิดการ break through 3S อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ๆ ที่ดึงพลังงานคุณให้เกิดการ break through แบบถาวรที่รัก คุณจะได้ไม่ต้อง roller coaster ขึ้นลงขึ้นลงอีกต่อไป ดังนั้นถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องการเปลี่ยนแปลงและ break through ตัวเองนะคะ กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์นะคะสำหรับแอปดำและส่วนสำหรับนะคะตัวแอปสีฟ้านะคะ ก็ทักเข้ามาในแอปสีเขียว @minimstudio พิมพ์คำว่าชั้นคนใหม่ค่ะ ไม่ว่าคุณจะดูไลฟ์วันไหน และถ้าคุณยังคงอยู่ในด้วยกัน และมาเจอไลฟ์นี้ 20-24 ก็คือวันจันทร์ถึงวันศุกร์นี้ไว้จัด challenge นี้นะคะไว้จัด challenge Break Through Now Challenge 5 วัน ช่วยพวกเราทุกคนจับมือแล้วค่ะ แล้ว break through ตัวเอง คุณจะเปลี่ยนตั้งแต่ mindset ค่ะ ตัวความคิดของคุณ ความคิดของคุณเป็นตัวอันตราย เมื่อคุณเข้าใจในเรื่องนี้ คุณจะเปลี่ยนความคิด และเมื่อคุณเปลี่ยนความคิดนี่แหละค่ะ mindset คุณเริ่มเปลี่ยนแล้ว คุณจะได้รู้ว่าสมองของคุณเนี่ยกับมนุษย์คนอื่นที่มัน breakthrough เขาก็มีแบบคุณ เขาก็เป็นแบบคุณนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆ แล้วเมื่อคุณเข้าใจ คุณจะได้ใส่ความคิดเข้าไปใหม่ค่ะ แล้วเมื่อคุณใส่ความคิดใหม่ state คุณเปลี่ยนเห็นไหมน้องกิตสวัสดีนะคะ state คุณเปลี่ยน เมื่อ state คุณเปลี่ยนเดี๋ยว story คุณเปลี่ยน และเมื่อ story คุณเปลี่ยน คุณจะมี strategy ที่เปลี่ยนการ breakthrough จึงเกิดขึ้น นี่คือสิ่งหนึ่งมันจะเปลี่ยนนี่ค่ะ ความคิด เมื่อความคิดคุณเปลี่ยน vibration คุณเปลี่ยน vibration คืออารมณ์ความรู้สึกคุณเปลี่ยน เมื่ออารมณ์ความรู้สึกคุณเปลี่ยน คุณจะสามารถจูนคลื่นเดียวกับจักรวาลได้ นี่ค่ะ จักรวาลขานรับ คุณคือความ abundant จะดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามา และที่สำคัญค่ะ สิ่งถัดไปที่คุณจะได้ก็คือว่า คุณจะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงาน คุณจะกลายเป็นสายเสก คุณแค่คิดอะไรนี่ ไม่ได้อยากได้ แต่มันมาเหมือนคลาสที่ไหวเรียนโทนี่ โรบินนี้ นี่คือสิ่งที่ไหวทำจนทำมันได้จริงๆ และคุณก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่ทำได้เช่นกัน รวมทั้งสิ่งถัดไปที่คุณจะได้ คุณจะเห็นแสงภายใน คุณจะเห็นตัวตนอันศักดิ์สิทธิ์ภายในว่าอะไรคือคุณค่าอะไรคือสิ่งที่คุณคู่ควร คุณจะฉายแสงนี้ออกมา คุณจะเห็น life purpose ค่ะ จุดมุ่งหมายในการเกิดมาของคุณ และคุณจะสามารถเอาแสงนี้ ช่วยเหลือผู้คนต่อ นี่มันเป็นอย่างนี้ คุณจะสามารถสร้าง Impact ช่วยใครบางคนให้กับโลกใบนี้ และที่สำคัญคุณจะได้ income เงินจะวิ่งเข้าหาคุณค่ะ นี่คือสิ่งหนึ่งที่ไหวทำมันมาได้ เลยอยากจะแบ่งปัน และสิ่งสุดท้ายและคือวันสุดท้าย คุณจะได้เข้าใจในกระบวนการที่ว่า M and M ค่ะ ยิ่ง leverage พลังงานคุณ manifest and massive action momentum เกิดขึ้นเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆ คุณจะได้รู้ว่าการ manifest ที่ถูกต้องกับพลังงานเนี่ย มันเป็นยังไง นี่คือสิ่งหนึ่งนะถ้าคุณทำมันได้พลังงานคุณยิ่ง leverage ที่รักจ๋า การ breakthrough ของคุณใน 5 วันนี้ ชีวิตของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป Life will never be the same again ที่รัก นี่พูดเรื่องจริงค่ะ เพราะว่าทำมันมาได้แล้ว จากหัวใจนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณดูมาถึงตรงนี้ ยังคงตื่นเต้นและถ้าใครอยากรู้กระบวนการที่มัน deep dive จริงๆ กดลงทะเบียนมานะคะ ในแอปสีฟ้าแอดมินนะคะ พิมพ์ไลน์มาให้แล้วกด pin หรือยังนะขอดูก่อน pin นะคะ เดี๋ยวไว้ขอ pin pin ไว้ให้แล้วนะคะ คุณก็ทักไลน์ <laughs> แอปสีเขียวแล้วพิมพ์คำว่าชั้นคนใหม่ ส่วนในแอปฟ้านะคะ จะเข้าไปหน้าโปรไฟล์ได้ กดเข้าไปหรือ ID @minimstudio แล้วพิมพ์คำว่าชั้นคนใหม่ยังคงทันนะคะ ยังคงทัน งานเริ่ม 2 ทุ่มนะคะ คืนนี้ใน Zoom ลิงก์ลงทะเบียนส่งมาให้ตอน 1 ทุ่ม 45 ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งดูมาถึงตรงนี้และเห็นอยู่ไม่มีอะไรบังเอิญค่ะ จักรวาลส่งสารนี้มาให้ จึงอยากฝากพวกเราทุกคนใน 5 วันนี้ โดยผ่าน 30 วันนะคะ Live 30 day นะคะ Minim Challenge ซึ่งเป็นสิ่งที่หวายทำและอยากจะชวนพวกเราทำจริงๆด้วยกัน คุณจงเซต อะไรก็ได้ค่ะที่คุณอยากทำเพื่อที่จะฝึกตัวเองใน 30 วัน และโพสต์ไปในหน้าโปรไฟล์ใน Facebook ของคุณนะคะว่ามันคือเรื่องอะไร จากนั้นนะคุณโพสต์ลงไปเสร็จแล้วคุณก็เขียนว่าวันที่ 1/30 และมันคือเรื่องอะไร จากนั้นคุณแฮชแท็กค่ะแฮชแท็กว่า 30 day minim challenge และ hashtag minim studio โอเคไหมนะคะ และถ้าใครลงมือทำได้ ไหวจะดูค่ะ คุณจะได้ของขวัญจากครูไหวนั่นเอง เดี๋ยวจะหาของขวัญมาให้สำหรับพวกเรานะคะ ถ้าใคร get พิมพ์ get มาถ้าใคร get พิมพ์ get เข้ามานะคะ ถ้าใคร get พิมพ์ get เข้ามา ใคร get พิมพ์ get เข้ามา นี่คือสิ่งหนึ่งค่ะ ที่อยากจะบอกสำหรับให้กับพวกเราในวันนี้นะคะ ทักเข้าไปในแอปสีเขียวเลย พิมพ์คำว่าชั้นคนใหม่นะคะ หรือใครที่มาดูไลฟ์ย้อนหลังดีใจด้วยนะคะ แล้วยังทันที่อยู่ใน 5 วัน ถ้า 5 วันที่ไหวจะจัด challenge ก็คือตัว Breakthrough Now Challenge ถ้ามันจบไปแล้ว แล้วคุณเพิ่งมาดูไลฟ์นี้ คุณยังคงเล่นตัว 30 day ก็คือ 30 วัน Minim Challenge กับไหวได้นะคะ ไปทำกันเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลง นี่คือสิ่งหนึ่งที่ครูอยากจะฝากพวกเราทุกคนค่ะว่า เอาจริงที่รัก ถ้าคุณต้องการเป็นคนหนึ่งที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างเดียว คุณต้องตัดสินใจค่ะ การที่คุณไม่ลงมือทำใดๆ แปลว่าคุณก็ตัดสินใจแล้วที่จะไม่อยากที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ ถามตัวเองเข้าไปในลึกๆ ว่ายังจะเอาแบบเดิมอีกไหม ยังจะทุกข์แบบเดิมอีกไหม ยังจะเจ็บปวดแล้ววนอยู่ในลูปแบบเดิมอีกไหม ถามเข้าไปในนี้ค่ะ จิตวิญญาณของคุณเขารู้ที่รัก นี่คือสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากพวกเราทุกคนกลับไปถามตัวเอง ว่าถ้าฉันยังคงทำแบบเดิม ฉันก็ยังจะได้รับผลลัพธ์แบบเดิมที่มันทุกข์และวนอยู่ในลูปแบบเดิม จะเอาอีกไหมกับความทุกข์นี้ ถ้ายังคงรับได้ is okay ค่ะ ไม่เป็นไร แปลว่าไม่ได้เหมาะกับนักเรียนวาย นะคะเพราะว่าเลือกทุกๆจิตวิญญาณค่ะ จริงๆที่มาเป็นนักเรียนเรา ที่เขาพร้อมแล้วค่ะ ที่จะตัดสินใจและลงมือทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ขอคนที่เอาจริงเท่านั้น เพราะว่าหวายเป็นคนจริง <laughs> ที่จะช่วยนักเรียนจริงๆนะคะ บางวันนี่เดี๋ยววันนี้สอนตั้งแต่6โมงเย็นยันเกือบ5ทุ่มนะคะ ทุกคนเชื่อไหมว่าโทนี่โรบินสอน10เกือบ15ชั่วโมง นี่ค่ะ คนจริงค่ะ ที่เขาเอาจริง เมื่อเขาเอาจริงจิตวิญญาณเขารู้เขาเอาจริง เขาจะดึงดูดนักเรียนที่เอาจริงที่รัก เมื่อโลกภายในคุณเปลี่ยนเดี๋ยวโลกภายนอกคุณเปลี่ยนแน่นอนนะคะ โอเค นี่คือสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากในไลฟ์นี้ใครเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะเผื่อจะได้ส่งสารนี้หรือแท็กเพื่อนนะคะ ให้กับเพื่อนได้รู้นะที่รักนี่คือสิ่งหนึ่งที่ หวายจะลงมือทำจะเจอกันในไลฟ์เนี่ยประมาณนี้นะคะ ไม่6โมงก็1ทุ่มนะคะ ก็จะมาไลฟ์30 วันต่อเนื่อง พรุ่งนี้เป็นวันอะไรอ่ะพรุ่งนี้เป็นวันอังคารพรุ่งนี้วันอังคารน่าจะไลฟ์ได้นะคะ น่าจะไลฟ์ได้ประมาณ1ทุ่ม นะคะ แล้วก็วันพุธก็ได้จะไลฟ์ประมาณ6โมงเย็นนี่บอกล่วงหน้าเป็นวันๆนะคะ แล้วก็วันพฤหัสนะคะ ก็จะไลฟ์ได้ก็ประมาณเนี่ยค่ะ ประมาณทุ่มหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ฝากพวกเราติดตามละกันเพื่อ ไม่รู้สิ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็มาดูไลฟ์เข้ามาอยู่ใน community นี้ร่วมกัน วันนี้นะคะก็น่าจะโอเคแล้วสำหรับไลฟ์ในวันนี้นะคะ ก็พบกับหวายค่ะ Minim Positive Accessory พลังงานดีๆ เริ่มได้ที่ตัวเราเองค่ะ วันนี้ไปแล้วใครตัดสินใจก็ทักเข้ามาในนะคะในแอปสีเขียว @minimstudio และพิมพ์คำว่าชั้นคนใหม่ยังคงทัน งานเริ่ม1 2ทุ่มนะคะ ห้องเปิด1ทุ่ม45นะคะ ผ่านซูม ลิงก์ลงทะเบียนผ่าน Line OA นะคะ เพราะฉะนั้นทักเข้ามาและเจอกันนะคะสำหรับคนที่ตัดสินใจที่จะ break through ตัวเอง โอเคไหมวันนี้ไปละ bye bye ที่รักจ๋านะคะ เดี๋ยวจะไปสอนอีกคลาสหนึ่งตอน1ทุ่มค่ะ bye bye และเจอกันพรุ่งนี้นะคะ